สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเช้านี้นะครับก็วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงราคาถูกสำหรับใครนะครับที่กำลังอยากได้นะครับรถไถนะครับมือสองสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับก็ฝากไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ถนนเส้นหลักนะครับอ่าเส้นวังสามหมอศรีธาตุหรือวังสามหมออุดรธานีนะครับก่อนเข้าตัวอำเภอเจ็ดกิโลเมตรนะครับร้านเราถ้ามาจากฝั่งศรีธาตุก็จะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภออยู่ขวามือนะครับขวามือเลยโรงเรียนหนองอ่าโรงเรียนบ้านหนองยะไซมาหนึ่งกิโลนะครับอยู่ขวามือลงลงเนินมาก็จะเห็นร้านเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับวันนี้เรามีรถไถราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงช่วงนี้เทรลเลอร์กำลังขายดีนะครับเทรลเลอร์นะครับถ้ามารับเองจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสามพัน นะครับแต่ว่าให้ถ้าให้ส่งให้จากราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับเราลดให้เหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับหรือว่าจะเป็นผานพวนนะครับผานยกล่องผานขุดมันนะครับที่นี่ก็มีครบเลยนะครับเป็นอาณาจักรรถไถนะครับรถเกี่ยวนะครับหลากหลายรุ่นนะครับให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับใครที่สนใจนะครับคูโบต้าเล็กๆก็จะเป็นคูโบต้า บี สองหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับนัทก็จะพาลูกค้านะครับไปเริ่มต้นนะครับเปิดหัวรถก็ตั้งแต่รุ่นใหญ่นะครับไปจนถึงรุ่นเล็กนะครับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับรถไถไว้ใช้งานนะครับเงื่อนไขของเรานะครับร้านของเราจำหน่ายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ออกผ่านธกสได้นะครับตอนนี้นะครับลูกค้าสามารถติดตามเราได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ YouTube Facebook นะครับ Facebook ก็ให้ติดตามนะครับทางอ่า Facebook อ่าของอ่าณัฐแทรกเตอร์นะครับณัฐแทรกเตอร์เพจณัฐแทรกเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับตำบลหนองยะไซนะครับอ่าที่เปิดขึ้นมาใหม่หรือว่า Facebook หลักก็จะใช้ได้ของณัฐแทรกเตอร์นะครับอ่าใครที่สนใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง Facebook มิจฉาชีพมันเยอะนะครับก็เลยอยากให้ติดต่อเป็นทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็จะเป็น ไลน์ ไอ ดี ครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอ่ะมานะครับเริ่มต้นจากคันแรกครับพาชมตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม แปด ห้า สี่ ศูนย์ นะครับแปดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้นะครับจากสองคลิปที่แล้วนะครับนัดเปิดราคาไป เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับแต่วันนี้นะครับลดราคาลงให้นะครับเหลือแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยๆเลยนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดมาพร้อมกับหางสี่นะครับราคาหางนี่ก็ ห้าหมื่น กว่าแล้วครับ อ่า ขวัญใจส่งออกนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ torque นะครับเราเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับตัวนี้จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับหรือว่าเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาคันที่สองนะครับกับคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบเช็คร้อยนะครับสภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับสภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้นเก็บงานเก็บสภาพนะครับใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้จะอยู่ที่จาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดเหลือแค่ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับรถเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับแต่เรือนใหม่ไม่ขึ้นนะรถจดทะเบียนปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ นะครับนะ อ่ะถัดมานะครับ รุ่นใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้สภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้นเหมือนกันนะครับ เช็คร้อยนะครับ คมใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายให้ลูกหมากเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรถที่เหมาะกับงานไร่เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ยังอยู่นะ ราคาจาก สามแสนสามหมื่น นะครับ วันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มๆเลยเบาะจะเป็นเบาะรถไถฟอร์ดด้วยนะครับ เอามาใส่เวลาที่เราตกหลุมเนี่ยนิ่มนะครับ นิ่มมันจะทำให้เราไม่ได้ปวดเมื่อยร่างกายมากเท่าไหร่นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ยันม่าห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะได้ชุดใบดันนะครับ พร้อมกับหางบุกเบิก สภาพสวยๆเลยครับ อ่า ห้าสิบเจ็ดแรงม้า ระบบเกียร์เขานะครับ จะเป็นแปดหน้า แปดหลังนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบ ห้าสิบเจ็ดแรง ตัวนี้สภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะลูกค้านะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น จากราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ผมปรับลดราคาลงเหลือ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง ก็มีนะครับ ยันม่ารุ่นใหญ่ๆมีหลายคันนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบ อุปกรณ์นะครับ ด้านหน้านะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ ใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับ ดูครับ รถสีเดิมๆ แห้งๆ ที่เปียกนี่คือน้ำฝนนะครับนะ ตัวนี้แห้งๆ เดิมๆ สวยๆ นะครับ ราคาจาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ลดราคาให้นะครับ ลดราคาให้เหลือแค่ สามแสน นะครับ สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวนี้ หกสาม นะครับ ตัวนี้ หกสาม มาอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ครับ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ อ่า มันทำคู่มากับ ห้าสิบ ครับ มันคน มันงานคนละงานเนาะ สำหรับงาน สี่เก้า เนี่ยก็จะเป็นงานเก่งงานไล่ สำหรับ งาน ห้าสิบ ก็จะเป็นเจ้าแห่งนานะครับ สองคันนี้เป็นรถปีเดียวกันนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันนะครับ คันนี้จะมีเก็บสีคันล่าง สีล้อนะครับ สีพวกสีเครื่องเดิมๆนะครับ รถ พันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ นี่สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ อ่า มาพร้อมกับหางสาม อ่ะ ท้ายไม่ได้ทำสีนะครับ ท้ายสวยๆ พวกสีเครื่องสีท้ายยังเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำสีสภาพยางเหลือเยอะเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ลดเหลืออยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดลงมา ห้าพัน นะครับ จากราคาเปิด สี่เก้าเก้า นะ คันนี้จากราคาเปิดหน้าร้าน สี่เก้าเก้า สำหรับผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube และ TikTok เท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ลดราคาลงมาเหลือ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ ทักทายสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส พี นะครับ รถ พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันครับ สวยๆ ถัดมาครับถัดมานะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับเทนอ่าเทเลอร์โรตารี่นะครับผานพวนยกล่องขุดมันนะครับก็พาชมไปพร้อมนะครับอ่าถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตัว special รุ่นสุดท้ายนะครับก่อนขึ้นมาเป็น แอล ห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็เช็คร้อยพร้อมใช้เหมือนกันนะครับคำว่าเช็คร้อยของเราคือเช็คนะครับจุดที่สึกหรอทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าส่วนภายนอกส่วนภายในนะครับส่วนภายนอกก็จะเป็นพวกชุดอ่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟกระจังหน้านะครับอ่าถ้าเป็นเช็คร้อยนะครับพวกไฟกระจังหน้าชุดแขนปรับตั้งนะครับพวกน็อตพวกสลักคันใบมีดสลักคัน ตัวทีนะครับพวกนี้นะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องของเหลวภายในนะครับอ่าต่างๆเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับถือว่าราคาคุ้มนะครับตัวนี้จาก สี่แสน บาท นะครับผมเอาเพียงราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับลดให้นะครับเหลือ สามแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังเป็นรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้จาก สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับลดลงให้อีก ห้าพัน บาทเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเช็คร้อยนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆเลี่ยมๆนะครับเช็คร้อยเหมือนกันครับเหมือนกับคันที่แล้วตัวนี้จะเป็นปีห้าสี่ตัวนั้นจะเป็นปีห้าเจ็ดครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบไดเรกนะครับเทียบเท่าก็เทียบเท่ากับห้าสิบนะครับเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดกันนะครับถ้าเรียกง่ายๆมันก็คือรถตัวเดียวกันนั่นแหละครับแค่เขาเอามาเปลี่ยน body เท่านั้นนะครับมันคือเดียวอ่ามันคือตัวเดียวกันตั้งแต่สี่สิบห้า ดี ไอ แล้วครับอ่าแต่ว่าสี่เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยเขามาเป็นเกียร์เร็วส่วนสี่สิบห้า ดี ไอ เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์สี่เจ็ดห้าศูนย์อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขามาเปลี่ยนแค่เกียร์แล้วก็ body ใหม่นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเราลดเหลือแค่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสวยๆนะครับตัวนี้นะคูโบต้ารุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ก็เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นสวยๆเก็บงานเก็บสภาพเก็บสีใหม่นะครับนี่ครับอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เก็บโฉมใหม่เป็น เอส พี ครับตัวนี้นะครับใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับประวัติเดิมเขาเป็นรถตักครับลูกค้านะชุดตักถอดชุดตักขายนะครับเอาใบมีดมาใส่ให้นะครับลูกปืนล้อหน้ายางนะครับอ่าน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับยางเนี่ยใหม่ทั้งสี่เส้นถือว่าคุ้มๆนะครับใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงเองนะครับกับรถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับราคาจาก สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ปรับลดราคาลงเหลือ สามแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับจัดโปรลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะครับช่วงนี้มันเงียบครับก็ลดราคาให้กับลูกค้าไปนะครับอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับสี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้จะจะเช็คไม่ได้เช็คเต็มร้อยนะครับก็จะมีเก็บสีคันล่างให้มันสวยเพราะว่ารถเดิมมาสวยอยู่แล้วแล้วก็เช็คเปลี่ยนลูกปั๊มให้ใหม่ นะครับคันนี้นะครับจาก สามแสนสามหมื่น นะครับเราขายอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทถ้วนเอาราคานี้นะครับได้ด้านหน้าได้หางนะครับตัวนี้ก็เช็คแล้วสวยๆสีเดิมๆนะเก็บสีข้างล่างให้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับสามสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรกนะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ระบบก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับอ่าระบบเกียร์จะเป็นแปดหน้าแปดหลังเกียร์ shuttle นะครับก็ตัวนี้กับตัวสี่สิบเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับเนี่ยระบบเกียร์เหมือนกันมันต่างกันแค่ body แค่เท่านั้นเองครับลูกค้าพวกเครื่องพวกแหวนลูกสูบเหมือนกันแล้วก็ต่างกันตรงตรงไอตัวแบ่งน้ำมันตรงฝาไฮเนี่ยฮะอ่าแล้วก็การจ่ายน้ำมันใบมีดสี่สิบมันจะเร็วกว่าสามสิบหกนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้ได้สองชิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของตัวรถนะครับท้ายเราถ้าเช็คร้อยนะครับเนี่ย เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ลดให้เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงรถถือว่าสภาพสวยๆพร้อมลุยงานนะครับได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเติมน้ำมันใช้งานได้เลยลดราคาให้เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับคันนี้เปิดขายหน้าร้านที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับวันนี้ลดราคาเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทพอนะครับตัวนี้ปีห้าสี่นะครับเช็คร้อยพร้อมใช้แต่สภาพยางมันมาเดิมๆมันสวยอยู่แล้วครับเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแต่จุดอื่นๆนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับได้ด้านหน้าได้หางนะครับอันนี้คือยางเดิมๆมากับเขานะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับจากตัวนี้เปิดขายที่ สองแสนแปดหมื่น นะหลายๆคลิปจะลงไว้ที่ สองแสนแปดหมื่น วันนี้ลดมาอีก หนึ่งหมื่น เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับอันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับวันนี้ลดราคาลงเหลือ สองแสนแปดหมื่น นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันต่างกันที่ไหนนะครับต่างกันที่ยางแต่สภาพอื่นๆเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรต่างๆเนี่ยเช็คเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับใครที่สนใจก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่น นะคันนั้น สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ถูกๆเลยนะครับเอาไปพร้อมหางนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด สำหรับคนมีงบน้อยนะครับ สองแสนสี่หมื่น เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระจังเป็นมือสองให้มันน่าเกลียดเกินนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับพอดีตัวนี้ขายบอกเลยว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าหนึ่งซื้อมาตอนราคารถมันยังไม่ร่วงนะครับช่วงนี้ก็ราคารถมันร่วงทั้งหมดนะครับราคารถมันร่วงทั้งหมดนะครับก็เลยต้องได้ลดราคาลงเหลือแค่ สองแสนสี่หมื่น นะครับคันนี้เหมือนกันครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ครับสามสิบสองแรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นรถเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct นะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ผมก็ลดราคาเหลือแค่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับโรตารี่ตอนนี้ จะมี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยขายตามสภาพนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับโรตารี่เมตรหก สามหมื่นสี่พัน ครับเดี๋ยวเปลี่ยนใบให้ใหม่นะครับแล้วก็โรตารี่เมตรหกนะครับราคา สองหมื่นเก้าพัน นะครับชุดยกมันเราก็มีนะครับอ่าชุดยกมันก็จะใส่ตั้งแต่สามสิบแรงนะครับไปจนถึงห้าสิบแรงของคูโบต้าเลยนะครับเป็นชุดสำเร็จครับตัวนี้นะครับประกอบติดตั้งง่ายนะครับถ้าไม่ไกลเราติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ชุดที่ชุดละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับชุดละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวนี้จะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับแต่ว่าเก็บโฉมเป็น ดี ไอ นะครับรถจดทะเบียนปี ห้าสิบนะครับรถปีห้าสิบนะครับเป็นรุ่นฝาถังน้ำมันใหญ่นะครับตัวนี้สตาร์ทเครื่องไม่ต้องได้เผาหัวเลยครับลูกค้าแบตดีมากนะครับแล้วก็ปั๊มโคตรเก่งเลยนะครับตัวนี้เอาไปในราคาจาก สองแสนเก้าพัน บาทลดเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดราคาเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาชมนะครับ เขียวเหนียวซับของเรายังอยู่นะครับพอดียังไม่ได้ติดตั้งชุดใบดันนะครับเอาตามสภาพนี้ก่อนนะครับเอาแค่เก็บสีแค่นี้ก่อนตามสภาพนี้ก่อนเอาไปที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับตามสภาพนี้นะครับหรือว่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง ครับ ห้าสิบเอ็ดแรงม้าจาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ลดราคาให้เอาไปเลยที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่รู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะครับเอาไปที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเพิ่งเช็คเก็บงานทำสีเสร็จนะครับเดี๋ยวมี เปลี่ยนชุดซีลชุดลูกปืนล้อนะครับให้นะครับตัวนี้นะตัวนี้รถสวยๆเลยนะครับสีชุดบนสีเดิมๆนะครับแล้วก็มีไปหุ้มเบาะนะครับมีไปเปลี่ยนแผ่นหลังคามีใส่ท่อซิ่งให้แล้วเรียบร้อยหรือว่าใครที่มองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโรตารี่เล็กแปดสิบเซนโรตารี่ใหญ่นะครับมีครบนะครับผานพ่วนนะครับผานยกล่องผานขุดมันมือสองนะครับรถกระบะโตโยต้าวีโก้นะครับตัวนี้ก็ขายนะครับตัวนี้ขายที่ เอาไปในราคาทุนพอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทวีโก้เกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับอ่า หรือว่าจะเป็นกระบะนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเกียร์ธรรมดาครับตัว Prerunner ยกสูงรถปีห้าเจ็ดเนาะ ตัวนี้เอาไปที่ราคา สองแสนเก้าหมื่น นะครับขายขาดทุนทุกคันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคารถมันลงนะครับมันช่วงหน้ามันไม่ได้ขายนะครับหรือว่าอิซกิครับ ตัวนี้ก็เอาไปในราคาเท่าทุนแล้วกันเนาะเอาไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับอ่าตัวนี้ก็มีเก็บสีให้ขายตามสภาพนะมีรั่วมีซึมบ้างนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้จาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเอาไป สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับคันนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับ อ่าเราก็จะวนไปด้านล่างแล้วก็จะขึ้นไปรถเกี่ยวเนาะตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับมือสองหนึ่งตัวตัวนี้ก็ขายเกือบราคาทุนนะครับตัวนี้จาก แสนเก้านะครับวันนี้ลดเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่องอัดฟางจากค่ายกมลนะครับสวยๆเลยนะครับใครที่อยากได้เครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับไปรับจ้างอัดฟางเนี่ยก็ได้เงินดีเหมือนกันนะครับในการทำเกษตรนะครับตัวนี้นะครับมีรถไถแล้วนะครับยังขาดเครื่องอัดฟางนะครับตัวนี้จับจองได้เลยนะครับราคาถือว่าย่อมเยานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้รถไถเล็กนะครับคูโบต้า เค อาร์ ที สิบสี่ แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งสูบนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางสามนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางสามรถสวยๆเลยนะครับตัวนี้รถสวยๆเลยนะครับอุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็หางสามครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากนะครับปกติไม่ค่อยเหลือติดร้านนะครับราคาวันนี้เดี๋ยวผมลดให้นะครับจาก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เอาไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับอ่าเป็นตัวพัดนะครับสามารถใส่หางตัดหญ้าได้สำหรับลูกค้าทางใต้นะครับที่ดูเราอยู่นะครับอยากได้เป็นหางตัดหญ้าแทนนะครับเปลี่ยนได้เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะมีเวทนะครับมีเวทด้านในด้วยนะครับเวทด้านในนะครับไว้ถ่วงล้อไม่ให้ล้อหลังมันฟรีทิ้งนะครับอ่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับจาก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ลดมา หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับสี่สิบแรงม้าครับตัวนี้สี่สิบแรงม้าเป็นตัว เอฟ ที นะครับเป็นตัว เอส พี นะครับจากสามเก้าห้านะครับ อ่ะต่อนะครับเมื่อกี้สั่งงานทีมงานนะครับไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับคันนี้จาก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับเฮียนัทก็มาจัดโปรรถให้นะครับอุปกรณ์สองชิ้นลูกค้าจะเอาด้านหน้านะครับอ่าเอาหางพวนก็ได้นะครับเอาหางบุกเบิกก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นหางตัดหญ้าก็ได้นะครับผมให้ราคาที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับกับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบไดเรก รถสวยรถเดิมมากนะครับรถสวยรถเดิมนะครับอ่าตัวนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพอดีลูกน้องเอามาลองล้อไว้เปลี่ยนยางยังไม่ได้ถอดออกนะครับนี่รถสีสวยสดนะครับตัวนี้ รถพันเจ็ดร้อยชั่วโมงครับมาอีกหนึ่งคันครับสามสิบหกแรงม้าตัวนี้ก็เช็คร้อยพร้อมใช้เหมือนกันนะครับคันนี้ก็ อ่ามีหลายคันนะครับผมก็อยากลดราคาลงไปนะครับจาก สองแสนเก้าหมื่น นะครับคันนี้ก็ลดเหลือ สองแสนแปดหมื่น เหมือนกันนะครับเป็นเช็คร้อยนะครับลูกค้าจะเอาอุปกรณ์ด้านหน้าเอาหางพวนเอาหางบุกเบิกได้แต่ว่าถ้าไปเปลี่ยนเป็นหางตัดหญ้าก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นหางตัดหญ้าใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ตัดหญ้าโซนภาคใต้นะครับเนาะ ถัดมาครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที เช็คร้อยนะครับเก็บงานใหม่นะครับหน้าใบมีดเปลี่ยนใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบเก็บสีใหม่นะครับตัวนี้นะครับจากราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เป็นรุ่นขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับจาก สี่แสนห้าหมื่น นะครับเอาไปที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับเอาไปที่ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นแขนหลังแบบก้ามปูให้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับพอดีทีมช่างไม่ได้เก็บสีมานะครับเอาไปที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับ แอล สี่สิบ อ่า อิซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับสี่สิบสองแรงม้ารถห้าร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงสภาพแบบใครได้ไปน้องบอกเลยใหม่มากๆนะครับนัดบอกเลยใหม่มากๆคันนี้นะครับเอาไปที่ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ จากราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ ลดราคาลงมาหลายคันเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่รถในไลฟ์ของ TikTok นะครับ วันนี้ก็มาปรับดั้มราคาใน ลูกค้าหลักที่ติดตามทาง Facebook ที่เป็นลูกค้าหลักของเราจริงๆนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของเราก็ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็หลายท่านนะครับ ที่โทรมาถามกันหรือว่า เอฟ ซี ทางประเทศเกาหลีนะครับ ก็หลายท่านไต้หวันก็หลายท่านนะครับ ที่โทรมาไถ่ถามกันอยากได้รถนะครับ รอพี่กลับมาก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับ สามสิบสอง แรงม้า ชุดใบดันใหม่ พร้อมหางตัดหญ้าใหม่นะครับ รถสวยมากครับ ไมล์ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย เองนะครับ รถสีเดิมๆเลยนะครับ ปี หกห้า คันนี้ก็เอาไปในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทพอนะครับ จาก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็คันเล็กๆครับ คันนี้ก็จะขายโละออกไปแล้วนะครับ อยู่นานแล้วเหมือนกันก็ จากแสนห้าห้านะครับ เอาไปแสนสี่หมื่นห้าพันบาทพอคันนี้นะครับ ไม่รวมหางตัดหญ้านะครับ ถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยก็อยู่ที่แสนหกหมื่นห้าพันบาทแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยวรถตักรถคีบกันบ้างนะครับ เราก็มีให้กับลูกค้าได้เลือกเหมือนกันรถเกี่ยวรถตักรถคีบนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถใหม่นะครับ แต่ว่าผมขายในราคามือสอง เป็นรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับ รถตักขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว นะครับ อ่า อันนี้ก็ขายขาดทุนนะครับ ตัวนี้ขายเพียง สี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ชุดตัก แค่เฉพาะชุดตักก็คุ้มแล้วครับ ชุดตักราคาผมซื้อใหม่มาเนี่ยแสนสองนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ แล้วก็รถคีบนะครับ จาก สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ลดเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันนี้นะครับ ได้ด้านหน้าได้คีบนะครับ ขายตามสภาพนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ รถเกี่ยวนะครับ คูโบต้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ เอาไป ห้าแสน บาทถ้วนนะครับ วันนี้ลดเหลือ ห้าแสน บาทถ้วนเลยนะครับ รถปี หกหนึ่ง นะครับ ใช้งาน สามพัน ชั่วโมงนะครับ รถยันม่านะครับ แปดสิบสอง แรงม้า แปดสิบสอง จี วี นะครับ คันนี้ก็จาก ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ ลดเหลือ สามแสนสามหมื่น นะครับ ตัวนี้สเปคเกลียวดันปากเลดคอเลดนะครับ เช็คช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนตะแกรงตู้นวดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวไปเก็บสีให้นะครับ เอาไปในราคา สามแสนสามหมื่น นะครับสำหรับใครที่หารถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวเปล่านะครับ ลดเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันนี้ลดเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สนใจคันไหนก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถพ่อตายังอยู่นะ คันนี้รถพ่อตายังอยู่ ใครที่สนใจนะครับ เห็นมีลูกค้าโซนทางใต้ทักถามมันเข้ามานะครับ สนใจรถพ่อตาก็ยังอยู่อยู่นะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าได้หาง สามสิบสี่ แรงม้า ชุดแต่งเต็มครับ สวยๆเลยนะครับ พ่อตาผมใช้งานเองนะครับ หรือว่าคันนี้ครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับ เครื่อง สิบสาม แรงนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวรถแล้วก็หางตัดหญ้าครับ คันนี้ก็เอาไปในราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จาก เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ลดเหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับอ่ะมาดูด้านหลังเราบ้างนะครับ ตัวนี้รถเกี่ยวจองแล้วนะครับ ก็กำลังเช็คนะครับ ดี ซี หกแปด ก็ของลูกค้าอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดร ตัวนี้ก็เช็คใหม่เช็คเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานใหม่ทั้งหมดนะครับ เช็คตัวเดินนะครับ เช็คลูกปืนช่วงล่างนะครับ เช็คตู้นะครับ แล้วก็อีกคันครับตัวนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทครับ ตัวนี้ก็จะสเปคยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เอามาเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกซีลล้อพวกอะไรต่างๆนะครับ เหมือนที่ลงในเรียวไปนะครับ เราเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ด้านในนะครับจะมีรถขุดนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเปิดเพลงไว้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมียันม่านะครับ สามสิบเก้า แรง คันนี้ไปเช็คคันหน้าอยู่นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวเอามาเช็คเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท รถปี หกสาม นะ คันนี้รถปี หกสาม สวยๆเลยนะครับ รถเกี่ยวก็รถพ่อตาครับ แล้วก็อีกคันครับ คันสุดท้ายนะครับ จะเป็นคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบครับ คันนี้เอาไปที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน อ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดเหลือ ห้าแสนสี่ถ้วนนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวนี้ครับ รถตัก รถตัก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สามแสนหก เอาไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พอนะครับ ใครสนใจนะครับ รถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ วันนี้รีวิวขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอประทาน เอฟ ไอ เอ่อ เอฟ ซี นะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับ ทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ คูคูขะขะเนาะฝนตกนะครับอ่าพอได้อัปเดตเรื่องราคาให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ สนใจก็เดินทางมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ร้านเราอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ เจ็ด กิโลเมตร เส้นถนนศรีธาตุวังสามหมอนะครับ ก่อนเข้าตัวอำเภอวังสามหมออยู่ขวามือนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูสินค้ากันได้นะครับ น้องๆก็จะเปิดไลฟ์สดนะครับ ทุกเช้าแล้วก็เย็นนะครับของทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ